สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้านนะคะ มารีวิวนะคะ ตัวขัดสีไร้สายนะคะ ของยี่ห้อ Akita เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าตามหากันเยอะมากนะคะ ราคาเพราะนะคะราคานะคะไม่แพงนะคะ ไม่ปาไปถึง 2,000 นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นระบบข้อเหวี่ยงที่ช่างมืออาชีพใช้กันนะคะ ระบบข้อเหวี่ยงคือตรงนี้จะหมุนนะคะ ไม่ได้แบบเป็นแบบสั่นนะคะ ก็คือแล้วตัวนี้เป็นแบบไร้แปรงถ่านนะคะ เป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ๆนะคะ มีถึง 8 ระดับกดให้ดูนะคะ เวลากดใช้งานกดค้างไว้ นี่เบอร์ 1 2 3 4 5เดี๋ยวฟังเสียงกันไปด้วยนะคะ 6 7 8โอ้โหดูสิเบอร์ 8คือมือจับยังสั่นเลยอะค่ะ ตัวนี้ดีจริงๆนะคะเรากดปิด ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมแป้นตีนตุ๊กแกนะคะ เราก็แปะใช้งานตามนี้เลย โปรโมชั่นที่เราแถมนะคะ เราจะแถมไปเลยนะคะ จัดเต็มนะคะ ผ้าขัดเงานะคะ ให้ไปเลย 5 ใบนะคะ ซึ่งใบแต่ละใบซื้อแยกเนี่ยก็แพงละ 50-60 บาทเลยนะคะ แล้วก็ฟองน้ำให้เป็น 2 แบบนะคะ แบบหยาบกับแบบเรียบนะคะ แล้วก็ใบขัดกระดาษทรายนะคะ ให้ไปเลย 5 ใบนะคะ เอาไปขัดไม้ขัดเหล็กได้ แล้วก็พวกผ้าพวกนี้นะคะ ก็รู้อยู่แล้วนะคะ เอาไว้แบบขัดรถขัดสีรถพวกนี้พวกฟองน้ำเหมือนกันนะคะ ให้ไปแบบจุใจเลยนะคะ พร้อมกับถ่านนะคะ ให้ไปเลย 2 ก้อนนะคะ ก้อนหนึ่งก็คือใช้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ พร้อมที่ชาร์จนะคะ ตามนี้เลยเนี่ยอย่างที่บอกระบบข้อเหวี่ยงของยี่ห้อ Akita นะคะ ลูกค้าตามหากันเยอะมาก แล้วก็มีการรับประกันสินค้านะคะ 6 เดือนเต็มนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการประกันสินค้าทางร้านมีแอดมินตอบกลับตลอดนะคะ เดี๋ยวเราสาธิตการใช้งานกันให้ดูรอชมเลย นะคะปรับ 2นะคะเบอร์ 4เนี่ย จับนี้ด้วยก็ได้ เนี่ยค่ะ บ้าเนียนเลย ประมาณนี้ เบอร์ 8เบอร์ 8ก็ยิ่งแรง คือแบบขัดให้เงาไปเลยนะคะ นี่ประมาณนี้ ส่วนต่อด้วยนะคะ เดี๋ยวขัดรถ
แล้วก็เบอร์
กดค้าง กดค้าง
อะไรเนี่ย
เบอร์ 1
อ๋อเบอร์หนึ่ง
ก็กดไปเรื่อยๆมันก็จะปรับ
นี่เพื่อกระจาย อย่างเงี้ย ไปจนครบคันแล้วพอปล่อยแห้งแล้วค่อยมาขัดอีกรอบนึงก็เปลี่ยนฟองน้ำ นี่กระจายนั่นก็เพื่อนั่งไขมัน ตรงสันอย่ากดแค่นั้นเองเพราะว่าสันมันบาง แต่ตรงนี้เรียบกดได้ นี่มันระบบไอ้นั่นเนี่ย DA ระบบ ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยงมันไม่มีปัญหาอย่างเงี้ยแค่เนี้ย แล้วก็ทำจนรอบคัน แล้วเดี๋ยวพอ แห้งก็มารอบสอง ให้มันขึ้นฝ้าก่อนค่อยมารอบสอง